สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่ตลาดของป่ายางสว่าง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ พาทุกท่านมาเบิ่งเห็ดนะครับ โอ้ เริ่มมีเห็ดหลายอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ ตลาดของป่ายางสว่าง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ริมทางสายจากแยกอีเซสิมุ่งหน้าไปยังอำเภอรัตนบุรีนะครับพี่น้องครับ โอ้ เห็ดงามๆ นี่เห็ดละโงกบ่ครับเนี่ย เขาเอิ้นละโงกอีหยังครับแบบนี้เนี่ย โอ้ ละโงกขาว ละโงกเหลืองเนาะครับเนาะ จานละจักบาทกว่าครับเนี่ย
จานละ 100
นี่บ่ครับ เป็นลูกๆ กลมๆ นี่คือ 100 บาทบ่ครับ ตัวนี้ก็ 100 บ่เนี่ย
อันนั้น 100 กว่าอยู่ค่ะ
โอ้ อันนี้ร้อยเท่าไหร่ตัวนี้ใหญ่ๆ นี่
อันนี้ 200 ค่ะ
อ๋อ ตัวนี้ 200 บ่ แต่ว่าตัวนี้ 100 เนาะครับเนาะ น้อยๆ นี่เนาะ เอ้า ขอบคุณครับ เดี๋ยวย่างชมก่อนเด้อบัดนี้ โอ้ แม่ค้าเพิ่นบอกว่าราคาคุยกันได้เด้อครับพี่น้อง โอ้ คืองามแท้ตัวนี้ เหลืองๆ อร่ามเลย
เหลืองอร่ามงาม
เออ เห็ดละโงกเหลืองว่าติครับเนี่ย
แกงอร่อย
คุณผู้ชม
หอมดีจ้า
มื้อนี้นี่เห็ดหลายแฮงนะครับพี่น้องครับ อลังการนะครับมื้อนี้ นี่ครับ งามๆ เลยครับพี่น้องครับ
เห็ดไข่จักบาทเนาะ
100 ค่ะ
เห็ดไข่ 100 เพิ่นว่า อ่ะ มาเบิ่งทั้งพี้กันต่อนะครับพี่น้องครับ โอ้ เห็ดคือหลายแท้ครับช่วงนี้ เห็ดกำลังออกพอดีบ่ครับช่วงนี้ โอ้ งามแฮงครับพี่น้องครับ ตลาดของป่ายางสว่าง อุ้ย เห็ดปวกก็มีตัวนี้ เห็ดปวกจานเท่าไหร่ครับเนี่ย เห็ดปวกจานละ 100 บ่ครับเนี่ย ไอ้เห็ดละโงกนี่ก็ 100 คือกันบ่ครับเนี่ย เห็ดละโงกก็ 100 นะครับพี่น้องครับ โอ้ งามๆ เลยครับพี่น้องครับ ตลาดของป่ายางสว่าง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ โอ้ งามๆ เลยครับพี่น้อง เบิ่งกันเด้อ
จะไปไล่อยู่ทางอันนั้นแม่บ่หันปาติจะบ่เห็นละโงกมาฝากก่อนนี่
<laughs> ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ พุ่นละไปทั้งร้อยเอ็ดทั้งราศีสไลด์ก็ไปเอา
ไปเบิ่งเจ้าไปจักว่า
บอก โอ้ ขอบคุณครับ อุ้ย บักผีพวนคือหน่วยใหญ่ดีแต่ครับนี่ นี่บ่หาในป่าแถวๆ เฮานี่บ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย บักผีพวนเพิ่นสะออนหลาย หน่วยบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ โอ้ย นี่บักน้อยนาหรือว่าบักเขียบเพิ่นก็หลายคือกันครับพี่น้อง บักเขียบจานละเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้ สามจาน 100 แต่ว่าบ่ทันสุกบ่ครับ อ๋อ หน่วยสุกก็มีคือกัน แต่ว่าเฮาไปบ่มบ่ครับ คันซื้อไปตัวแข็งๆ นี่ ครับ โอ้ พี่น้องครับ เห็ดละโงกเพิ่นคืองามคักงามแน่แท้ครับทั้งนี้ งามเนาะครับเนาะ อุ้ย นี่จานใหญ่ๆ นี่จักบาทครับเนี่ย โอ้ น้อยๆ นี่บ่ครับ 100 นี่ โอ้ น้อยๆ นี่จัง 100 เนาะ โอ้ งามแฮงครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ตลาดของป่ายางสว่าง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องครับ อุ้ย พี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อ ช่วงนี้นี่ เห็ดกำลังหลายๆ เลยครับนี่ อ่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ